สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะไปไหว้พระกันที่วัดหน้าพระเมรุ ที่วัดหน้าพระเมรุเป็นวัดขึ้นชื่อในการขอขมากรรม แก้กรรม เปิดดวง ล้างคำสาบาน หากใครที่ได้มาขอขมากรรม และได้เข้าอุโบสถที่นี่ จะสามารถล้างคำสาบาน และลบล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้บรรดาสายมูและนักท่องเที่ยวเข้ามาไหว้พระขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วัดหน้าพระเมรุเป็นวัดในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ได้ถูกพม่าทำลาย สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น พ.ศ. 2046 มีชื่อเดิมว่าวัดพระเมรุราชิการาม แต่ชาวบ้านมักเรียกกันว่าวัดหน้าพระเมรุ พระประธานในอุโบสถสร้างปลายสมัยอยุธยา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริดทรงเครื่องแบบกษัตราธิราช มีนามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถจัดว่าเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่และงดงามมากค่ะ
ลูกศิษย์สมเด็จ
ทำบุญเราต้องมาเสี่ยงโชค
นะครับ ปัจจุบันหลวงพ่อ
ได้แล้วจ้า
เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะ
ต่อมาจะเป็นพระพุทธคันธาราชมหาประสิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปสมัยธาราวดี ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารสรรเพชญ เป็นพระพุทธรูปเนื้อศิลาเขียว แกะสลักใหญ่ที่สุดมีลักษณะที่งดงามองค์หนึ่งของโลก อายุประมาณ 1,500 ปี ในศิลาจารึกพญาชัยวิชิตได้ย้ายมาจากวัดมหาธาตุในเกาะเมืองอยุธยา และว่ามาจากประเทศลังกา เมื่อคราวที่พระอุบาลีเป็นสมณทูต และบรรดาสายมูก็มักจะเข้ามากราบไหว้เสริมบารมีกันที่นี่เป็นจำนวนมาก และเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่คือเจดีย์วัดภูเขาทอง
อ๋อเจดีย์ภูเขาทองนะคะ
หลังจากที่เราออกจากวัดหน้าพระเมรุมานะคะ เราก็มาแวะกันที่วัดภูเขาทอง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดหน้าพระเมรุเพียง 4.3 กิโลเท่านั้น ที่วัดแห่งนี้ พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างขึ้น เมื่อพ.ศ. 2112 คราวยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา โดยรูปแบบของฐานเจดีย์มีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะ แต่ทำได้เพียงรากฐานเท่านั้น แล้วก็ยกทัพกลับ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมา จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่า ที่สร้างเพียงรากฐานไว้ เจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมทั้งสองแบบผสมกันนั่นเองค่ะ
สูงเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาถึงแล้ว ที่นี่คือ เจดีย์ภูเขาทองนะคะ เคยมาน่าจะ ประมาณ 20 ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้เขาทำดี วันนี้อากาศดีมากเลยอะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วอะ เคยมาที่นี่แต่ว่า ไม่ได้เดินขึ้นมา อ๋อ ตรงนี้ ตรงนู้นเราจะมองเห็นไกลๆจะเป็นพระนเรศวรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนเรศวรกัน อากาศดี ดี อากาศดี ที่นี่คนไม่เยอะนะ ไม่ใช่คนไม่เยอะ ไม่มีคนเลยแหละ แต่มีแต่เรา อันนี้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เขาจะมีบันไดทางขึ้นลงทั้งหมด4ทิศเลยนะคะ 4ด้านเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปกัน เดี๋ยวเราจะนับขั้นบันไดนะว่า เขามีทั้งหมดกี่ขั้นนะ ไป ที่นี่นะคะ หมู่บ้านญี่ปุ่น ตรงนี้จะเป็นที่จำหน่ายบัตรนะคะ คนไทยคนละ 50 บาท ผู้ใหญ่คนละ 50 บาทนะคะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน เมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ที่นี่นะ ประมาณ 20 ปีถึงไหม 10 กว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยอายุ 17 18 อะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่าตอนนี้ข้างในมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋ว แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะ หมู่บ้านญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน เราไปดูอาคารนี้ก่อน นี่นะคะ ศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับต่างประเทศ นี่มีพี่หมื่น แล้วก็อเจ้า แม่กาลเกต อยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือที่มาจากญี่ปุ่น ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยทีเดียว เรือ โอ้ มันมีหลายประเทศนี่ มีประเทศ อ๋อ เรือค้าขาย เรือสำเภาไทย เรือสำเภาญี่ปุ่น จีน เรือกำปั่นโปรตุเกส เรือกำปั่นฮอลันดา เรือกำปั่นมักกะสัน ห้ามถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยว ในห้องนี้ห้ามถ่าย ถ่ายวิดีโอ
จะมีห้องวิดีโอค่ะไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ
อ่า
สามารถถ่ายวิดีโอได้
อ๋อ โอเคขอบคุณอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวค่อยออกมาดู อ๋อ ที่นี่ก็จะเป็นประวัติความเป็นมา
ครับในช่วง 417 ปีที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของสยามประเทศนั้น บทบาทที่สำคัญมากของ ราชธานีแห่งนี้ก็คือการเป็นเมืองท่าเป็นศูนย์กลางของการค้าระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกคือสามารถจะ
อันนี้จะเป็นเสื้อหุ้มเกราะ
มีการค้ากับทางด้านของ
แล้วก็หมวกของนักรบญี่ปุ่นนะคะ
จีนก็ดี ญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีก็ดี ส่วนโลกตะวันตกก็คือหมายถึงมหาสมุทรอินเดียหมายถึงชมพูทวีป เลยไปจนกระทั่งถึงบริเวณ
ก็จะมี
ตะวันออกกลางในปัจจุบันนะครับ
ดาบญี่ปุ่น
อยุธยานั้นมีลักษณะที่เป็นเมือง แบบมหานครหรือว่าเป็นที่ คนหลากหลายเชื้อชาติชาติพันธุ์เนี่ยเข้ามา ติดต่อค้าขายเข้ามาพำนักอาศัยอยู่นะครับแล้วในอีกด้านหนึ่งเนี่ยอยุธยาก็เหมือนศูนย์กลางจากทางทิศเหนือไปสู่ทิศใต้ทิศเหนือก็คือขึ้นไปยังบริเวณเขตตะวันตกของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับเป็นแหล่งซึ่งมี ของป่าเป็นแหล่งที่มีคุณค่า
อันนี้จะเป็นกระปุกสังคโลก
ซึ่งสามารถจะนำลงมาเป็นสินค้าส่งออกต่อไปยัง โลกทางด้านทิศใต้ที่เป็น หมู่เกาะอินโดนีเซียในปัจจุบันครับ
การค้าที่รุ่งโรจน์ของกรุงศรีอยุธยาได้ต้อนรับค้าขายกับเรือเดินทะเลจากเรือเดินทะเลเหล่านี้ไม่ได้นำเฉพาะสินค้ามาเท่านั้น แต่ยังนำผู้นำต่างชาติทางศาสนา มายังดินแดนแห่งนี้ว่าก็เหมือนกับเหล้าขาวของชาวอยุธยา เช่นเดียวกับพิธีชงชาอันลือชื่อของญี่ปุ่นมีส่วนประกอบสำคัญคือกระปุกเครื่องกับ
ตอนนี้ก็จะเป็นลำดับเหตุการณ์ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ของไทยกับญี่ปุ่นนะคะ จะมีเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์โลกอิทธิพลทางวัฒนธรรมไทยกับญี่ปุ่น มีอะไรบ้างช่วงเวลาไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดู ตึกนู้น เมื่อก่อนที่เราทำงานอยู่ตรงนู้นนะคะ เมื่อก่อนก็จะมีขายพวก เสื้อผ้าของฝาก ต่างๆจะมีทัวร์ญี่ปุ่น มาลง แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะ สวย โอ้เดี๋ยวนี้เขาทำดีนะ ก็จะมีจุด มุมให้ถ่ายรูป เยอะแยะมากมายนะคะ ตรงนี้จะอยู่ติดริมน้ำ ตรงนี้เป็นแม่น้ำป่าสัก ของ อยุธยานี่เป็นแม่น้ำป่าสักหรือแม่น้ำอยุธยา เอ้ยแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้เมื่อก่อน ตรงนี้มันจะมีซุ้มขายน้ำมะพร้าว ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นนิทรรศการแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะมันเป็น ร้านขายของฝากนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างใน
ด้านในได้เลย
ข้างในถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ด้านนี้ถ่ายได้ค่ะแต่ว่าห้องวิดีโอไม่ให้ถ่าย
ได้ขอบคุณนะคะ นี่เขาจะเปลี่ยนเป็น ตอนนี้ก็จะมี ข้อมูลของท้าวทองกีบม้านะคะ ตำนานขนมหวาน นี่ แม่นางทองกีบม้า อันนี้จะเป็นชุดเกราะ ข้อมูลเกี่ยวกับออกยางเสนาพิมุก จาน ประวัติศาสตร์ต่างๆ มีความรู้สึกว่าเหมือนมันแคบลงเมื่อก่อนตอนที่ขายของมันกว้างมากเลยนะตรงนี้ อ๋อมีน้องแมวด้วย น้องแมวด้วยนะคะเยอะเลย เจ้าเหมียว ชื่ออะไร อ้าวไม่คุยด้วยซะงั้น เดี๋ยวเราจะมาดู โอ้ ทำสวยมากเลย นี่แม่น้ำ เขาน่าจะทาสีใหม่ เราจะเดินไปดูรอบๆ เมื่อก่อนที่นี่ ตรงสวนอะไรพวกเนี้ยตอนนั้นยังไม่มีนะคะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนแบบเขาทำดีอะ ได้กลิ่นสีนิดหน่อย อันนี้จะเป็นรูปปั้นของออกยาเสนาพิมุกนะคะ ต้นไม้สวยมาก เมื่อก่อนต้นไม้มันยังไม่ ใหญ่ขนาดนี้เลยอะ ตอนที่ทำงานอยู่ที่นี่สมัยโน้นนะ แล้ว ผ่านมากี่ปีแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาที่นี่อีก คือนานมาก แล้วก็ที่นี่ก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ หมู่บ้านญี่ปุ่นอยุธยานะ ค่าเข้าของคนไทยนะคะ ผู้ใหญ่คนละ50 บาท ตรงนี้ก็จะมี อ๋อ คล้ายๆเหมือนได้ไปญี่ปุ่นนะ แต่ว่าไม่เคยไปญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้จะเป็นบ่อโซซุยะ เมื่อเดินผ่านพ้นประตู โทริอิไปแล้ว คนญี่ปุ่นสมัยก่อน ก่อนที่จะเข้าไปไหว้ที่ศาลเจ้า จะต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาด ใช้ล้างมือ ก่อนที่จะเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาล นี่นะคะ ล้างข้างซ้ายก่อน แล้วใช้มือข้างซ้ายจับ แล้วไปล้างมือขวา ข้างซ้าย แล้วใช้มือซ้าย ตักน้ำใส่กระบวย ยกขึ้น ให้คนละดี โอเค แล้วก็เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาล ที่นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น แผ่นป้ายไม้ขอพร ก็จะมี คนที่มาขอพรนะคะ มาแขวน ต่างๆ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ